อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตพูดถึงวันที่ สามสิบ นะครับ มีอัศวินมาใหม่แล้วก็โอ้โหมีระบบมาใหม่เพียบนะครับ อัศวินคนใหม่ก็คือคิริเอลนะครับ หัวหน้าแห่งคณะปฏิวัติลูมินัสนั่นเองนะครับ คิริเอลเป็นพี่น้องแท้ๆกับบาริสต้านะครับ ก็เอาเรียกว่าน้องเก่งมากนะครับ นี่เรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้จะเป็นอย่างไร คณะปฏิวัติลูมินัสเป็นกลุ่มแบบไหนเราจะเตรียมเล่นกิจกรรมนะครับ ก็เป็นการบอกใบ้ก็คือเล่นกิจกรรมของน้องนั่นเองนะ คณะปฏิวัติลูมินัสนะครับ ภายหลักของทีมเวทคิริเอล คิริเอลเป็นสายเวทนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายเวทก็น่าจะเปิดนะ นอกจากนี้เธอยังมอบผง buff ที่มีประโยชน์ให้แก่พันธมิตรก็คือเป็นสายเวทเป็นตัว buff นั่นเองนะครับ ปรับอัศวินบางส่วนให้เก่งขึ้นก็จะมีในส่วนคิด เอส สไปออดี้ โอ้โหแทบไม่ได้เล่นเลยนะพวกนี้ คิดนี่ยังพอได้เล่นทีมเดสอยู่เนาะ อืม ก็เรียกได้ว่า beta ทีมเดสน่าจะมีบทบาทเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคิดนี่โอ้โหมีการปรับทำให้ค่อนข้างเก่งกว่าเดิมมากนะครับ อ่า costume ใหม่นะครับ มาวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นั่นเอง ก็จะมีในส่วน สี่ ชุดนั่นเองนะครับ ก็มีในส่วนนี่ระดับสูงแม่มดทิ้งระเบิดลูดี้นะครับ ลูดี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้เลย ใครตีประสาทจบเลย ระดับความยากเวลาอาหารของแม่มดโคอี้นะครับ โอ้น่ารักเชียวน้องแมวนะครับ อ่าแล้วก็เป็นส่วนดาบนอกเรื่องโรซี่โรซี่มันยังไม่มีตัวเลย <laughs> ปีกทมิฬจูลี่ โอ้โห สวยจัง นี่น้องไพ่ก็มีครับหมีมีไพ่อยู่ เปลวเพลิงสีน้ำเงินไพนะครับผม ผู้ท้าชิงครายโอ้ชุดเฮ้ยชุดซามูไรไคแม่งเท่ว่ะคงต้องจัดหน่อยนะครับ โซฮันเตอร์พี่ดำพี่ดำแม่งปรับว่าไม่มีคนเล่นเลยเนาะปีศาจลุ่มหลงเดซี่นั่นเองนะครับ อ่าเรามาส่วนระบบใหม่ไอเทมหินขัดเงานั่นเองนะครับ อัปเดตครั้งใหม่ก็คือ ก็ดูแบบง่ายๆเข้าใจง่ายเลยครับ นี่เห็นนะหิน option เนี่ยเราสามารถเพื่อนๆสามารถไปดูที่ลิงก์ YouTube ได้นะ อ่าอี option จะมีอะไรบ้างก็มีในส่วนพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หนึ่งถึงสามนะพลังโจมตีเป็นหน่วย ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ อ่าพลังป้องกัน เอช พี ความเร็วโจมตีอัตรา critical ความเสียหาย critical อัตราบล็อกอัตราจุดอ่อนก็ช่วยทำให้ปาร์ตี้เราเก่งกว่าเดิมมากนะครับ วิธีการหาก็คือให้เราลงเลสตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นั่นเอง โอ้มีไฮด้าสิบห้า อยู่แล้วสบายๆนะครับ ประมาณนี้ อ่ามีระบบ World World อ่า World Raid นะครับในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่มานะ แต่อนาคตสามารถหาจาก World Raid ได้ด้วยนะครับข้อที่ห้าระบบเลิกใช้งานอุปกรณ์ Seven Knights นะครับ ก็คือเอาแบบง่ายๆ คือระบบเอ่อเลิกใช้งานนั้นจะสามารถตรวจสอบและบันทึกการตั้งค่าเลิกใช้งานได้ทุกทันทันทีทุกเวลาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าในอัศวินกระเป๋าจัดการอุปกรณ์นะครับ นี่อุปกรณ์ที่บันทึกเป้าหมายเลิกใช้งานจะสามารถขายได้พร้อมกันทีเดียวเลย ก็คือเราสามารถคัดออฟขึ้นมาง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับแค่ต่อไปในส่วนข้อที่หกนะครับ เพิ่มฟังก์ชันแยกส่วนการเพิ่มเครื่องประดับนะครับ เราได้ฟังก์ชันที่สามารถแยก option เสริมพลังที่ถูกมอบไว้ในเครื่องประดับนั่นเองนะครับ เราสามารถใช้น้ำยาแยก option เสริมพลังด้วยฟังก์ชันดังกล่าว จะใช้น้ำยาสกัดพลัง ซึ่งดำเนินการอัตราสำเร็จโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เป็นในส่วนกระดาษหมากรุก อันนี้คนถามโหพี่ไคมาหรือเปล่าครับมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ ตัวเข้าตู้เสร็จแล้วจบตู้ก็เข้ากระดานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีส่วนคางูระอ่าไคเอเมเลีย แล้วก็อากิระนั่นเองนะครับ กระดานหมากรุกเซน่าเผื่อใครที่แบบไค ซี ห้า ก็สามารถเลือกแกได้เลย ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่าต่อไปในส่วนกิจกรรมฮาโลวีนเตรียมกิจกรรมสุดพิเศษต้อนรับฮาโลวีนนะครับ โอ้โหมีเยอะแยะเลยครับ นี่ก็โอ้โหมอบรางวัลต่างๆรวมถึงตะกร้านะครับ ซึ่งตะกร้าฟักทองจะเป็นไอเทมใช้งาน เมื่อใช้เราสามารถได้รับอัศวินก็ก็คล้ายๆกิจกรรมพระจันทร์นั่นแหละไม่ต่างกันมากแหละอ่า part เทศกาลฟักทองนะครับ ก็มีในส่วน part ต่างๆนะว่าได้ของรางวัลมากมายนั่นเองนะครับหวังว่าหวังว่าทุกคนจะรอติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันที่ สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กิจกรรมอันดับสงครามมีการจัดอันดับรางวัลเพื่อเฟ้นหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับอ่า spoil การอัปเดตในอนาคตนะครับ ก็จะมีในส่วนสัตว์เลี้ยงใหม่ขยายศักยภาพนั่นเอง โอ้โหเพียบเลยเนาะโอ้โหหอคอยไม่สิ้นสุดปรับเป็นแล้วก็มีปรับ balance ทำให้ง่ายกว่าเดิมขึ้นนะครับ มีอยู่ สองร้อยสามสิบ ยังไม่ได้ไปต่อเลย ก็เพิ่มเป็นสามแล้วแต่ไปบอกจริงนะมีเบื่อมากเลย <laughs> มันเดิมๆเกินไปอ่ะเอออ่าแล้วก็ในส่วนข้อที่สาม arena ระดับสูงแล้วก็ World Raid นั่นเองนะครับเดี๋ยวอนาคตจะมี arena ระดับสูงให้ผู้เล่นสามารถเข้าไป fight กันด้วยนะครับเรากำลังเตรียมการเพื่อมอบประสบการณ์ที่แตกต่างจาก arena ในปัจจุบันให้ทุกคนเล่นอย่างมีความสุขนะครับ World Raid ตอนนี้ยังไม่เข้านะแต่อนาคตก็จะเข้าก็จะมีในส่วนคอนเทนต์ดังกล่าวมีออกมีสองรอบโดยรอบแรกจะได้รับอันดับเอ่อตามการฝ่าฟันกลยุทธ์นั่นเองนะครับรอบที่สองก็จะได้รับคะแนนเพิ่มตามอันดับที่ได้รับก่อนหน้านี้ด้วยนะครับรูปการเล่นก็จะประมาณนี้แต่หมีไม่เคยเล่นเลยนะอันนี้เป็นการอัปเดตมาใหม่เลยนะเพียวๆเลยอะเดี๋ยวเอาไปว่ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันฟังก์ชันอำนวยความสะดวกนะครับนอกจากการอัปเดตใหม่แล้วที่เราลืมไม่ได้ก็คือฟังก์ชันเกียวอำนวยความสะดวกโอ้โหเพียบเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าเอ่อชอบเล่นคำสั่งกิลด์แล้วก็สามารถจัดไปได้นะครับชุด costume โอ้โหยอนฮีอันนี้หมีรออยู่ครับไอรอนยอนฮีนะเออดีนะยอนฮีไม่ออกมาเป็นกล้ามนะดีมากครับ <laughs> สาวกยอนฮีต้องตัดนะปกติยอนฮีมันก็น่ารักอยู่แล้วแต่ว่านิสัยน้องค่อนข้างแบบอย่าไปขวางหูขวางตางนาก็พอนะครับกิจกรรมเปิดให้เอ่อบริการครบรอบครึ่งปีนะครับด้วยความรักและกำลังใจของผู้เล่น Seven Knight นั่นเองนะครับนี่แฟชั่นสวยมากเลยอ่ะเออชอบว่ะสวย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 ก็อ่าแล้วรางรางวัลข้อความพุธนะครับกำหนดการมอบรางวัลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับเอมิเลียสี่ดาวด้วยอันนี้แจกทุกคนทุกคนได้หมดเนาะโอ้แจกกันหนักๆเต็มๆนะครับอ่านี่ก็คือสรุปของสารผู้พัฒนาผู้พัฒนาทั้งหมดก็มีการอัปเดตค่อนข้างเยอะมากนะก็สำหรับใครที่เบื่อเกมนี้แล้วก็รออ่าวันอัปเดตวันที่ สามสิบ ได้ครับมีอะไรทำ